มาแล้วพี่น้อง ตืดตืดมาแล้ว อีแม่คอยกับรถส้ม แม่หวัดดีจ้า มาแล้ว แม่ล็อกอย่างดีติดิวติดิว <laughs> แม่หวัดดีจ้า เอาคือบ่ใส่รองเท้า
ข้อยขี่รถมาข้อยเลยบ่ใส่เกิบ
โอ้
แล้วบ่
บ่แม่นอันเทเดินปูนแล้วบ่ใส่หอดรองเท้าเห็นบ่
เปีย
ครับผมมาเตือนไง
มาซอง มาซองครัวป้าอีแม่แม่ครัวเฮาคือหลายแท้ปีนี้
หลายปีหลาย
หวัดดีค่ะมื้อนี้เฮ็ดหยังกินแม่
เทั้งหลายเทั้งปากยากเทั้งแต่มีเทั้งปากยากก็มู่
ฮะ อีหยังก่อนนะ
เทั้งหลายเทั้งปากยาก
ไผปากยากกว่าหมู่
ไม่ยิน
แม่ใหญ่นุช
มีความแตกต่างหมู่อยู่เวลา
แม่นุชเจ้าเป็นตัวตึงเตี้ย
แม่นเป็นพ่อลูกก็ดีใจได้เพราะว่าคันคนนี่ ถ้าว่าเป็นถ้าคนว่าอีนี่คือกะหรี่แสดง
ฮะ ไม่ได้ เป็นคนพิเศษ
ถ้าผู้ใดแบบเดิมๆบ่มีคนห้องให้ไปว่าอีนั่นโอ้ยมันมีหยัง
บ่มีความโดดเด่นดิแม่เออเออบัดชีวะ
ควรดีใจถ้าเราโดนพูดบ่อยๆ
เออ นี่เด้ทีมงานแม่ครัวเฮาแข่งขัน ปาดเสบียงพี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวอยากหัวหน้าตุนเสบียงไว้ให้ลูกน้องหลายคัก นี่ยังอ่ะ
ขนาดว่าแม่ครัว
บ้านใหญ่ บ้านใหญ่มาลักหมักแตงบัดนี้ ขับรถมาจากเฮือนใหญ่มาเอาหมักแตงกวา
ทัวอยู่ในนี่เด้แม่
เออ เอา พี่น้องหอมมุสงสัยจะลาบหมูเห็นใบสะระแหน่ กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ถ้ากินข้าวคั่วใจเกินร้อยค่ะ